สวัสดีค่ะ เจอกับบิวอีกแล้วค่ะ กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ หวยจีนเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ ค่ะทุกคน ขยี้ไปเลยนะคะ เจ็ด และ สอง ค่ะ เจ็ด และ สอง นะ สอง ตัวเจาะค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองสาม สองห้า สองเจ็ด ค่ะ สาม ตัวเจาะค่ะ สองศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้า ศูนย์สองสาม ศูนย์สองหก ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สองตัวเจาะค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เก้าเก้า สองสาม สองห้า สองเจ็ด สามตัวเจาะค่ะ สองศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้า ศูนย์สองสาม ศูนย์สองหก ค่ะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน